นะครับของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อวานนี้เนี่ย เป็นการแสดงให้เห็น ชัดเจนนะครับว่า อุปสรรคที่สำคัญมากๆในการขัดขวางการเปลี่ยนผ่าน นะครับจากระบอบคสช.ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ย คือสวและสส รัฐบาลจำนวนหนึ่ง นะครับ ซึ่ง มีเจตนานะครับที่จะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องการที่จะให้ มีสสรขึ้นมา จากการเลือกตั้งของประชาชนเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ประเด็นจริงๆแล้วประเด็นที่ อ้างนะครับว่าจะต้องไปทำประชามติถามประชาชนก่อนหรือไม่เนี่ย ก่อนที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นนะครับพฤติการที่ผ่านมาเนี่ยมันชัดเจนมาโดยตลอดว่า ผู้มีอำนาจนะครับโดยร่วมมือกับสวและสสจำนวนหนึ่งเนี่ย พยายามเตะถ่วงนะครับ มาโดยตลอดให้นานที่สุดให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับคสช.รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ให้ยาวนานที่สุดและต้องและไม่มีไม่มีความต้องการนะครับที่จะให้มีสสร ครับดังนั้นประเด็นเรื่องจะทำประชามติหรือไม่ทำประชามติหรือต้องทำประชามติตอนไหนเป็นเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นเมื่อวานก็เป็นบทสรุปของกระบวนการที่พยายามยืดเยื้อเตะถ่วงมาอย่างยาวนาน นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการที่พรรคร่วมรัฐบาลจำนวนหนึ่ง walk out นะครับหรือโดยพยายามเสนอว่าควรจะมีการเลื่อน วาระที่สามไปก่อน นะเพื่อไปถาม ศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งให้มีความชัดเจนเนี่ย อันเนี้ย นะครับเป็นเพียงข้ออ้างนะครับแล้วก็ ยิ่งเป็นการทำให้หลงทิศหลงทาง นะครับเพราะจะทำให้เป็นการเตะถ่วงยืดเยื้อไปอีกนานไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็ไปหลอกคว่ำไปหลอกประชาชนในท้ายที่สุดซึ่งจะยิ่งสร้างความเสียหายนะครับเสียโอกาสสำหรับสังคมไทยในการที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับไปอีกนะครับยกตัวอย่างเช่น ที่อ้างว่านะครับ ควรจะเลื่อนไปก่อน นะฮะแล้วไปถามศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสุดท้ายเนี่ย อาจจะทำให้ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ถูกคว่ำ ในสมัยประชุมหน้าและเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ย การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยในในลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยก็จะทำไม่ได้ในในสมัยประชุมหน้า ก็จะยืดไปอีกอย่างเร็วที่สุดก็จะต้องเริ่มได้ตอนเดือนพฤศจิกายนซึ่ง เราคิดว่ายิ่งเป็นการหลอกต้มประชาชนไปนานจนเกินไป นะครับดังนั้นประเด็นประเด็นสำคัญไม่ใช่ควรจะ หันไปถาม นะครับศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าอ้างว่าไม่ต้องการที่จะร่วมสังฆกรรมในการ ล้ม ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมด้วยมือตนเองแต่ ควรจะ ไปถาม แกนนำรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่า จะรับผิดชอบอย่างไรกับการหักหลังประชาชนแบบนี้ นะครับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับหลายๆพรรคหากมีความจริงใจจริงๆต้องการผลักดันให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จริงๆเนี่ย ต้องถามความรับผิดชอบจากแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลโดยโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีและ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ เอ่ออย่างไรก็ตามนะครับ ในเมื่อมีการคว่ำการแก้ไข รัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้แล้ว โดยอ้างว่าจะต้องถามความเห็นประชาชนก่อนผ่านการทำประชามติ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบ ของรัฐบาลนะครับที่ หลังจากที่ รัฐพรบประชามติซึ่งจะพิจารณากันวันนี้นะครับ บังคับใช้เมื่อผ่านสภาแล้วก็บังคับใช้เนี่ย หลังจากพรบประชามติบังคับใช้แล้วเนี่ยรัฐบาลมีความรับผิดชอบ ที่จะต้องจัดทำ ประชามติโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเป็นคนลงมติทั้งประเทศว่าเห็นชอบหรือไม่ ที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ แล้ว ให้มีการจัดทำ รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ผ่านการตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนะครับนอกจากนั้นเนี่ย อาจจะมีความจำเป็นต้องถามในเมื่อถามทำประชามติถามผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยอาจจะต้องถามในประเด็นที่สำคัญสำคัญ เป็นคำถามพ่วงไปด้วย นะครับเช่น ประชาชน เห็นชอบหรือไม่ ที่จะ ให้มีสวอยู่ต่อไป นะครับหรือเห็นชอบหรือไม่ที่จะต้องมีการปฏิรูป ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระอื่นๆเพราะเป็นประเด็นใหญ่ที่ คิดว่าเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนมีความชอบธรรมที่สุดที่จะลงมติ ครับนี่เป็นความเห็นเบื้องต้นของพรรคก้าวไกล แล้วก็ในเช้านี้เราจะมีการประชุมร่วมกับพรรคฝ่ายค้านนะครับเพื่อที่จะ หารือกันต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างไรครับ